สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้มาเล่าให้ฟังหลังจากที่เรียนจบปริญญาตรีครับ เรียกได้ว่าเป็นรีวิวการเรียนของผมก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะแล้วเดี๋ยวแถมคอนเทนต์ช่วงท้ายให้ก็คือการเลือกซื้ออุปกรณ์นะพวกโน้ตบุ๊ก iPad พวกนี้ว่าผมมีแนวคิดในการเลือกซื้ออย่างไรเพื่อเอาไปใช้เรียนโอเคมาเริ่มต้นที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยครับอายุ 27 ปีเพิ่งจบปริญญาตรีคืออย่างนี้ครับผมเรียนปวชอิเล็กทรอนิกส์มาผมเรียนปวสอิเล็กทรอนิกส์มาซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะช้ากว่านักเรียนปกติไป2ปีแล้วผมก็เข้ามาเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือว่ามจพ.นั่นเองเข้ามาเรียนเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมหรือว่าวทอ.นั่นเองเข้ามาเรียนแล้วเนื่องด้วยที่บ้านอยากให้เรียนอะไรแบบนี้เรียนได้1ปีไม่ชอบครับรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวอ่ะก็เลยแบบว่า ออกเข้าใหม่หาคณะเพื่อที่จะเรียนใหม่หรือที่เขาเรียกกันทั่วไปว่าซิ่วนั่นแหละครับผมก็เป็นคนชอบบ่นชอบพูดชอบสอนชอบอะไรแบบนี้ผมก็เลยเลือกคณะใหม่ที่จะเข้าไปเรียนก็คือครุศาสตร์อุตสาหกรรมครับหรือว่าครูนั่นแหละที่รู้จักกันทั่วไปนะครับเข้าไปเรียนในสาขาที่ชื่อว่าวิศวกรรมไฟฟ้าที่มีตัวย่อภาษาอังกฤษว่า TTE นะเป็นคณะที่เรียนภาคค่ำด้วยนะภาคค่ำในที่นี้คือเริ่มเรียนประมาณ5โมงถึงประมาณ2ทุ่มหรือ4ทุ่มแล้วแต่วันคือคนปกติที่เรียนมหาลัยเรียนป.ตรีกันอ่ะเขาจะเรียนตั้งแต่แบบ8โมง9โมงจนถึง5โมงเย็น4โมงเย็นอะไรแบบเนี้ยแต่ผมเริ่มเรียนหลังจากที่ทุกคนเขาเลิกเรียนกลับบ้านกันไปแล้วนะคือแบบว่าเขาเดินออกจากมหาลัยผมเดินเข้ามาเรียนอะอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ถามว่าทำไมถึงเรียนครุศาสตร์นะครับ แน่นอนครับตอนสอบสัมภาษณ์ตอนที่คุณสอบเข้าไปเนี่ยหลายๆคนพออาจารย์สัมภาษณ์ก็จะตอบว่าอยากเป็นครู แน่นอนผมก็หนึ่งในนั้นนะครับแต่ผมเนี่ยอยากได้เรื่องของการบรรยายการพูดการสอนมีแนวคิดอะไรพวกนี้ก็เลยเลือกมาเรียนตรงนี้นะครับแต่คำตอบนั้นก็เป็นคำตอบยอดฮิตหนึ่งคำตอบแหละแล้วถามว่าเรียนมาแล้วได้จริงไหมไออยากเป็นครูอยากบรรยายอยากสอนอะไรแบบนี้นะครับบอกเลยว่าได้จริงครับ ได้ มาประยุกต์ใช้ในรายการด้วยนะคือตอนแรกอ่ะผมก็ทำรายการของผมอะไรไปเรื่อยพูดไปเรื่อยทำอะไรไปเรื่อยแต่ตอนหลังรู้สึกว่าไอแนวคิดที่เขามีอ่ะที่เขามีแผนสอนมีอะไรทำพวกเนี้ยเฮ้ยเราเอามาใช้ได้แล้วมันก็รู้สึกว่าดีขึ้นอันนี้ถามคนดูเลยก็แล้วกันว่ารู้สึกแตกต่างจากเดิมบ้างไหมแบบช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับมีการแบบว่า คลิปผมเนี่ยมันแตกต่างจากเดิมบ้างไหมอันนี้ฝากคอมเมนต์กันไว้นิดนึงก็แล้วกันนะครับก็เอามาปรับใช้ในช่องได้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เอามาปรับใช้ได้ก็คือเวลาไปสอนน้องๆตามที่ต่างๆแล้วตอนนี้ผมก็แบบว่า เปิดพวก network พวกอะไรแบบนี้แบบว่ากับคนที่รู้จักนะเปิดสอนกับคนที่รู้จักอะไรแบบนี้ ก็รู้สึกว่าเอาที่เรียนตรงเนี้ยไปใช้ได้จริงนะฮะแล้วถามว่าเรียน ทำอะไรบ้างช่วงที่เรียนเนี่ยช่วงที่เรียนป.ตรีเนี่ยยังไงกันบ้างนะครับหน้าที่หลักอย่างแรกเลยที่เรียน ก็คือการกินครับ อาหารหลังมหาลัยบอกเลยว่าเยอะมากช่วงก่อนที่จะเป็นโควิดนะก่อนที่แบบโควิดมันจะมาคือแบบว่าก่อนไปเรียนอ่ะต้องหาอะไรกินกินนี่คือ priority ที่หนึ่ง มันถึงอ้วนแบบนี้ไงน้ำหนักขึ้นครับบอกเลยใครที่บอกเข้ามหาลัยมาผอมๆกลับไปนี่แน่นกว่าเดิมทุกคนนะครับก็กินเป็นหน้าที่หลักนะครับต่อมาอย่างที่2ก็คือกินเสร็จก็เดินเข้ามหาลัยไปเรียนครับอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นภาคค่ำเนาะคือ ทุกคนอ่ะเขาเดินออกกันหมดแล้วเราก็จะไม่ค่อยได้เจอกับนักศึกษาอื่นๆแล้วก็จะไม่ค่อยได้เจอกับคนอื่นๆแล้วก็จะเจอกับเพื่อนในห้องของเราเนี่ยแหละก็จะอยู่กันแค่นี้แล้วไอ้การเรียนภาคค่ำเนี่ยคือหลายคนจะทำงานช่วงกลางวันแล้วเย็นก็จะมาเรียนนะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงกันต่อนะครับทุกคนก็จะตั้งใจมาเรียนครับเข้าคลาสกันทุกคนแทบไม่มีใครโดดแทบไม่มีใครนอนไม่มีอะไรมีผมเนี่ยบางวันกลับมาจากทำงานไม่ทันก็มีนะครับแต่ก็เจอหน้ากันนะทุกคนเรียกว่าเป็นคลาสเด็กเรียบร้อยก็ว่าได้แล้วทุกคนเข้าเรียนอะไรแบบนี้นะครับนอกจากเรียนแล้วนะผมก็เข้าชมรมต่างๆนะครับชมรมที่ผมอยู่ก็คือเป็นชมรมดนตรีของมหาลัยนั่นแหละก็เข้ามาทำเครื่องเสียงทำอะไรแบบนี้แล้วก็มีความสุขดีนะมีความสุขตรงที่ว่า เรียนเสร็จก็เดินขึ้น KFC ขึ้นตึก KFC ตึก40 ปีอะขึ้นไปทำกิจกรรมฟังเพลงทำนู่นทำนี่ทำซาวอะไรแบบนี้แล้วก็มีงานนะครับหลายๆงาน คือพอมันเป็นภาคค่ำอะแทนที่ว่าน้องๆจะต้องลาผมก็ต้องลาแทนนะเพราะว่ากิจกรรมมันจะแบบว่า ช่วงหลังเลิกเรียนไง 5 โมงไปแล้วถึง 2 ทุ่มบ้างอะไรแบบนี้ผมก็ต้องลาแทบทุกครั้งนะเพราะว่ามันชนกับเวลาเรียนผมนั่นเองแล้วมันมีอยู่แชทหนึ่งที่เรียกว่าเป็นตำนานก็ว่าได้นะครับพอมันมีงานดนตรีมหาลัยใช่ไหมผมก็ต้องลงมาทำ sound เพราะว่าก็อยู่ชมรมอยู่อะไรแบบนี้ แล้วก็ เพื่อนผมนั่งเรียนกันอยู่ทุกคนนะครับแน่นอนครับมีแชทหนึ่งเด้งขึ้นมา พี่แดงเบาเสียงหน่อย เหมือนอาจารย์จะบ่นหรืออะไรวันนั้นแหละแล้วก็ส่งมาในแชทกลุ่มเพราะผมไปทำ sound อยู่ตรงนั้นไงแล้วมันดังขึ้นไปที่ห้องเรียนนะครับก็สนุกดีนะครับช่วงที่ทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ส่วนช่วงสุดท้ายที่ผมทำช่วงที่เรียนก็คือ การทำงานครับ นะอย่างที่บอกว่าเรียนช่วงค่ำ กลางวันผมก็ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปในช่องทำอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ได้ทำเดือดเหมือนช่วงนี้นะช่วงนี้คือแบบพอเรียนจบแล้วเราอยู่บ้านแล้วก็ทำได้เต็มที่นะแต่ช่วงนั้นคือก็มีเวลาแค่ช่วงกลางวันบางวันก็ตื่นสายก็ถ่ายแค่ช่วงนั้นหรือบางทีเลิกเรียนมา 4 ทุ่มก็กลับมาถ่ายต่ออะไรแบบนี้นะฮะ ก็ทำช่องแล้วก็ทำงานเครื่องเสียงนะครับงานเครื่องเช่างานทำ sound อะไรแบบนี้นอกจากงานมหาลัยก็ไปรับงานนอกด้วยแล้วก็มีหนึ่งอย่างก็คือรายได้เสริมครับอันนี้เป็นปริ้น3มิติช่วงนั้นน่ะเครื่องพิมพ์3มิติกำลังมาแรงกระแสที่บอกว่ากำลังฮิตกันก็ว่าได้นะครับผมก็ซื้อเครื่องมาตั้งในหอนั่นแหละแต่ไม่ปริ้น ABS นะปริ้นแค่ PLA อะไรพวกนี้ตั้งขึ้นมาใครจะปริ้นอะไรก็มาครับส่งไฟล์มาแล้วก็รับกันหน้าหอหลังมอซอยวงสว่าง11อะไรแบบนี้ก็ เป็นธุรกิจกันไปเวลาเพื่อนมีงานมีโปรเจกต์มีงานกลุ่มอะไรมาก็เนี่ยเอามาให้ปริ้นให้อะไรแบบนี้ก็นั่งทำโปรเจกต์กันบนห้องผมนะคือช่วงนั้นอะหอผมเป็นหอที่แบบว่าเหมือนแบบ ที่ทำโปรเจกต์อะมีสว่านมีเครื่องมือมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดนั่งทำกันอยู่บนนั้นนะครับดึกดึกดื่นดื่นบางทีวนกันยันเช้าเช้าลงไปกินข้าวกลับมาวนกันทำต่อนอนอะไรแบบนี้คือแบบว่าปิดเทอมก็วนกันอยู่อย่างนั้นครับไม่ได้กลับบ้านกันนะครับ แล้วมีอะไรอีกอะ มีเรื่องของอยู่บ้านหรืออยู่หอ อันนี้ก็เป็นประเด็นอยู่อย่างหนึ่งผมก็ลองคิดลองเฉลี่ยดูนะครับคือบ้านผมเองอ่ะผมอยู่มีนบุรีแต่ผมไปเรียนที่วงสว่าง ไกลนะ30 โลพูดง่ายๆประมาณ30 โลนั่งรถประมาณ 1-2 ชั่วโมงคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยเป็นมหาลัยเล็ก พื้นที่มันเล็กแล้วเขาไม่ให้นักเรียนเอารถไปผมก็ต้องใช้บริการรถสาธารณะซึ่งแน่นอนมันช้ากว่าการขับรถไปเองก็2 ชั่วโมงผมก็คำนวณแล้วว่าค่ารถต่อเดือนค่าที่เราต้องเสียเวลา2 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงต่อวันเนี่ย มันไม่คุ้มค่าก็เลยมองว่าเอ้ยเช่าหออยู่ก็แล้วกันเดือนละ 4-5 พันหลังมอมันก็ยังดูดีกว่าถึงว่าค่าหอมันจะแพงก็เถอะแต่มันไม่ต้องมาเหนื่อยไงมันไม่ต้องมา2 ชั่วโมงนั่งทุกวัน3 ชั่วโมงทุกวันคือมันเหนื่อยก็เลยเลือกที่จะอยู่หอแล้วประโยชน์ของการอยู่หออย่างหนึ่งก็คือ เราติวกับเพื่อนได้เวลามีจะสอบจะอะไรเราก็ติวได้ก็เปิดห้องอ่ะเอาโปรเจคเตอร์ตั้งติวกันอยู่ในห้องนั่นแหละนะครับก็สนุกดีอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าได้อยู่หลังมอได้เจออะไรใครหลายๆคนนะครับก็เจอน้องๆเจอเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบว่าเรียนจบแล้วแล้วน้องคือน้องเรียนกลางวันเนี่ยเราเรียนกลางคืนแล้วก็มาเจอกันหลังมออะไรแบบนี้อยู่บ่อยเหมือนกันนะครับทีนี้กลับมาเรื่องเรียนกันบ้างดีกว่าว่าวิชาไหนที่ผมชอบวิชาไหนที่แบบว่าไม่สำหรับผมนะวิชาที่ผมชอบเลยวิชาแรก เป็นวิชาที่ไม่ชอบมาก่อนแต่ตอนหลังชอบมากคือวิชาสอนครับ ซึ่งแน่นอนเรียนครุศาสตร์วิชาสอนมันคือวิชาหลักที่มันต้องเรียนถูกแล้วไหม คือครั้งแรกอะ ผมกลัวมากกลัวว่าเราจะสอนได้ไหม อ่ะเล่าอย่างนี้ก่อนว่าการสอนเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆคุณเรียนครุศาสตร์แล้วคุณเข้าไปแล้วคุณแบบไปยืนต่อหน้านักเรียน100 คนแล้วสอนเลยเดี๋ยวนั้นนะคือมันเริ่มจาก step แบบ5 นาที10 นาทีสอนเพื่อนสอนคนในห้องกันเองก่อนแล้วก็แบบค่อย up level ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงไปสอนนักเรียนที่เป็นมัธยมปลายอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าท้าทายดีนะครับคือหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำช่อง YouTube อยู่แล้วพูดอยู่แล้วมันต้องได้แน่นอนซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ครับสิ่งเดียวที่เอาไปได้คือความรู้ที่เรามีความรู้ไมโครคอนโทรลเลอร์ความรู้วิชาที่เราสอนนะคือพอผมเรียนไฟฟ้าใช่ไหมเขาก็จะให้สอนพวกวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์วิชาพวกอุปกรณ์อิเล็กอะไรพวกเนี้ย สิ่งที่เอาไปได้คือแค่นั้นครับกับการพูดเล็กๆน้อยๆครับแต่อย่างอื่นการเขียนกระดานการทำสไลด์การทำอะไรคือมันต่างจากโลกของ YouTube อย่างสิ้นเชิงครับเอาจริงคือแบบมันคือโลกใหม่ของผมเลยซึ่งการสอนครั้งแรกบอกเลยนั่นแหละคือเป็นวิชาที่ผมกลัวมากๆแต่ตอนหลังมันชอบเพราะมันอินแล้วไง เราสามารถพูดได้เราสอนได้เราสนุกมีคนมีส่วนร่วมมีตอบโต้มีอะไรเราสนุกเราก็เลยชอบนะครับดังนั้นผมก็อยากจะบอกน้องๆหลายๆคนคือตอนเรียนอยู่น้องก็จะมาถามกันว่าเนี่ยพี่สอนครั้งแรกเป็นยังไงรู้สึกยังไงต้องทำตัวยังไงบ้างบอกเลยว่า อย่าไปกลัวบอกเลยว่าสนุกครับวิชาเนี้ย แต่อันนี้ก็ต้องแบบว่าขึ้นอยู่กับคนด้วยนะเพราะบางคนอาจจะไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรจริงๆก็มีก็แบบว่าไม่ใช่วิชาที่สนุกของเขาอะแต่สำหรับผมเนี่ยพอมันเข้าที่แล้วพอมันเข้าทางเรารู้จุดมาแล้วอะมันเป็นวิชาที่ชอบมากนะครับกับอีกหนึ่งวิชาก็เรื่องของวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ มันแน่นอนครับ อันนี้ผมชอบอยู่แล้ว แล้วพอไปเรียนมันทำได้ไงทำได้ทำได้ทำได้ มันก็เลยสนุกกับมัน แล้วก็แบบว่า enjoy กับมันไป แต่วิชาที่ไม่ชอบก็มีถ้าวิชาที่แบบว่าต้องคำนวณเยอะๆ วิชาที่แบบว่าเราต้องท่องจำต้องอะไรแบบนี้เป็นวิชาที่ผมไม่ชอบ หลายวิชาขอไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันนะฮะ แต่ก็เรียนไปนะครับ ก็เรียนไปเรื่อยๆนะ แต่พอวันไหนที่เป็นสอนวันไหนที่เป็นไมโครเนี่ยจะแบบว่าตั้งใจเป็นพิเศษนะครับอ่ะต่อมา ฝาก อันนี้อยากจะฝากครับ ผมเองอะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ รุ่นน้องหลายๆคนก็เริ่มเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้ว อยากจะบอกว่า สนุกกับมันครับ สนุกกับการเรียนไป เพราะว่าทำงานเครียดกว่าเดิมเยอะ คือถึงผมเองผมไม่ได้ทำงานประจำนะ แต่ผมทำงานเครื่องเสียงทำงานช่องหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเครียดกว่าตอนเราเรียนอะตอนเราเรียนคือสิ่งที่แย่สุดคือส่งงานอาจารย์ไม่ทัน ถูกไหมหรือว่าสอบไม่ผ่านหรืออะไรแบบเนี้ย คือมันไม่ได้แบบว่า มันเครียดน้อยกว่าการทำงานนะก็อยากจะให้ enjoy กับการเรียนไป แล้วผมก็พูดอย่างนี้ตอนผมกลับไปแบบว่า ย้อนไปมัธยมได้ ผมก็อยากจะเป็นแบบนี้คือตั้งใจครับ ตอนเรียนเนี่ยสนุกแล้วจริงๆนะฮะ แล้วสุดท้ายเรื่องคอนเทนต์การเลือกซื้ออุปกรณ์ของผมนะครับโน้ตบุ๊ก iPad อะไรพวกนี้ผมเลือกซื้อยังไงนะครับสำหรับการใช้งานของผมนะ ผมเลือก iPad และแล็ปท็อปครับ ผมจะไม่เอาเครื่องเดสก์ท็อปไปไว้หอแน่นอน แต่มันทำไม่ได้ เพราะว่าผมทำช่องไง ผมทำช่องผมก็ต้องมีเครื่องเดสก์ท็อปเพื่อใช้ถ่ายรีวิวใช้อะไรแบบนี้ แต่ถ้ามองว่าจะเอาไปใช้เรียนผมเลือกแล็ปท็อปครับ เพราะว่าเวลาอยู่ มหาลัยอ่ะเราใช้เรียนได้ เราก็คือเปิดขึ้นมา แล้วพอเรากลับมาบ้าน เราก็ทำงานต่อได้เลย เปิดขึ้นมาทำงานต่อได้เลย แล้วการเลือกแล็ปท็อปของผมเนี่ย ผมมองว่าแล็ปท็อป gaming ไม่ใช่ปัญหาอะไรถ้าคุณแบกไหวนะครับ ซึ่งแล็ปท็อป gaming ใหม่ๆเนี่ยมันมีชาร์จ PD มันมีนู่นมีนี่แล้วที่แบบว่าอะแดปเตอร์มันจะเล็กลงการใช้งานทั่วไปมันก็ไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ใหญ่ๆที่มันปาหัวหมาได้นะครับ คุณก็ไปมหาลัยคุณชาร์จ PD เอาอะไรแบบนี้ หรือว่ากลับมาบ้านคุณก็ค่อยเสียบอะแดปเตอร์ไอ้200กว่าวัตต์คุณเพื่อเล่นเกม หรือว่าต่อจอที่เป็น Thunderbolt อะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องมีการปรับตั้งค่าให้เหมาะสมสักนิดนึงนะแบบว่าเราไปเรียนก็อาจจะต้องปิด dGPU แยกไป NVIDIA GeForce RTX สุดแรงของเราเนี่ยก็อาจจะต้องปิดไปก่อน แล้วก็ใช้ GPU ใน Intel ใน AMD อะไรก็ว่าไปเพื่อที่จะใช้เรียนให้แบตมันอยู่ได้นานๆนะครับต่อมาเรื่องของ iPad นะครับนี่ iPad อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ผมใช้เรียนนี่แหละ ตอนนี้เรียนจบแล้วก็ยังใช้อยู่นะครับ ผมเนี่ยเลือก iPad เพราะว่าอย่างแรกเลย มันมี Apple Pencil นะ มันเป็นอุปกรณ์มหัศจรรย์ในการจดงานอย่างหนึ่งนะครับ อาจารย์ส่งไฟล์ PDF มาให้ อาจารย์ส่งอะไรมาให้ เราจดได้เลย ที่ผมไม่เลือกแท็บเล็ต Android เพราะว่า มันกำกวมอะ Android ที่มีปากกามันก็มีมันก็ดีแต่แอปหลาย ๆ ตัว ผมมองว่าบน iPad มันชัวร์และมัน work มากกว่า แล้วทุกคนอ่ะใช้ iPad AirDrop หากันทำอะไรหากันมันง่ายกว่านะครับ แล้วก็แนะนำให้ซื้อ Apple Pencil ทีนี้ iPad มันมี cellular หรือ Wi-Fi นะหลายๆคนจะมองว่า iPad Cellular เนี่ยมันไม่มีความสำคัญ แล้วมันแบบว่า iPad Wi-Fi แชร์มือถือเอาก็ได้ถูกต้องไหมตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนใช้ iPad Cellular มาตั้งแต่ iPad 2 แล้ว <laughs> iPad 2 หรือ iPad 3 นี่แหละ คือแบบใช้ iPad Cellular มาประโยชน์ของมันก็คือการที่คุณเข้าไปเรียนมหาลัยเนี่ย แน่นอนครับ คุณต้องเปิดงาน คุณต้องทำอะไรที่มันต้องใช้เน็ต และการที่คุณต้องไปต่อเน็ตมหาลัยต้องไป login อะไรแบบนี้ผมมองว่ามันไม่เสมอไปอ่ะ บางห้องที่ไปเรียนเน็ตก็ไม่ดี Wi-Fi ก็ไม่ดีอะไรแบบนี้ การที่เรามี cellular คือ การที่เราหยิบขึ้นมาตรงไหนก็ได้ แล้วเราก็ทำงานต่อได้เลย เราเขียนงานต่อได้เลย ส่งงานได้เลยทำอะไรได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาพึ่ง Wi-Fi ไม่ต้องพึ่งอะไร และไม่ต้องมาแชร์ hotspot จากมือถือ โอเคครับ ถึงมันจะเป็น iPhone iPad เป็น combo กันแล้วมันกดแชร์ง่ายขึ้น แต่ทำไมเราต้องไปเปลืองแบต iPhone เพื่อแชร์เน็ตอ่ะเออไหนๆเรามีตรงนี้ ผมมองว่ามันคุ้มค่ากว่าแล้วแบต iPhone เราก็เก็บไว้ทำอย่างอื่นได้อะไรแบบนี้นะครับ หรือแบตมือถือของคุณไม่จำเป็นต้อง iPhone ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็การสำหรับเรื่องของอุปกรณ์นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่ามีเดสก์ท็อปอยู่แล้วเอาเดสก์ท็อปไปก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ผมมองว่าแล็ปท็อปเนี่ยมันพกพาง่ายกว่า แล้วถามว่าพกอะไรไปบ้าง ผมพกทั้งคู่ครับ ทั้งแล็ปท็อปทั้ง iPad ก็ไว้เขียนไว้จด บางทีบางโปรแกรมต้องแบบต้องเขียนโค้ดต้องอะไรที่มันลึกลับซับซ้อน ผมก็ต้องเปิดแล็ปท็อปขึ้นมาทำอะไรแบบนี้นะครับ แต่ในยุคใหม่อ่ะผมเชื่อว่า iPad เดี๋ยวมันก็ทำอะไรได้มากขึ้นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ 14 นาทีแล้วนะไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวของไปอีกอย่างหนึ่งนะ คือที่ถือไมค์พูดอย่างเงี้ยก็คือมารีวิว interface เนี่ย interface ตัวละพัน ใช่ เดี๋ยวออกคลิปมาหลังจากนี้นะครับนี่คือ interface ตัวละพันครับ เสียงที่คุณได้ยินในคลิปนี้ก็คือมาจาก interface อันนี้แหละ โอเค ไปแล้วเจอกันใหม่ต่อไป สวัสดีครับ